สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr.Sundry นะครับ วันนี้จะมาแนะนำการนำข้อมูลลิงก์ข้อมูลจาก Airtable นะครับ ไปไว้ใน Google Sheet นะครับ ซึ่งบางท่านก็ ข้อมูลที่อยู่ใน Airtable เราอาจจะซื้อแค่เขาเดียวนะครับ แต่ว่าข้อมูลที่ เวลาเราอยาก นำข้อมูลออกไปใน Google Sheet ไปแชร์คนนู้นคนนี้ดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะต้องเป็นแบบนั้นไปนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆนะครับ แล้วก็ ถ้า ท่านไหนสนใจที่จะให้ แนะนำการใช้งานก็ แจ้งมาก็ได้นะครับ ยินดีนะครับ ไม่ มาต่อเลยนะครับ เดี๋ยวจะยาวเนาะ ผมก็ ต้องการนะครับที่จะเอา ข้อมูลใน Table ต่างๆ เหล่านี้นะครับ ยกตัวอย่างนี้ Table นี้นะครับ ผมก็ต้องการที่จะออกไปสู่ Google Sheet นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ผมก็ไปสร้างไฟล์ Google Sheet ไว้รอดีกว่านะครับชื่อไฟล์นี้นะครับ หลักการนะครับก็คือเราจะดึงข้อมูล จาก Airtable เนี่ยดึงไปเป็นดึงออกไปโดยการเป็นการลิงก์นะครับ เป็นการลิงก์ถ้าข้อมูลฝั่ง Airtable เปลี่ยนแปลงฝั่ง Google Sheet ก็จะเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ก็จะ เป็นแค่การลิงก์ออกไป ถ้าเราต้องการที่จะเอาไปแก้ไขต่อที่ Google Sheet เราต้อง Copy ทุกวันหรือ Copy เมื่อมีการ อัปเดตในฝั่ง Airtable แล้วเท่านั้นนะครับ หลักการก็คือเราจะทำ API นะครับ API เป็น JSON API แล้วก็ส่งข้อมูลเข้าไปใน Google Sheet Google Sheet ก็จะมี Apps Script ตัวหนึ่งสำหรับรับสำหรับดึงข้อมูลนะครับ จริงๆผมอย่างแรกเลยนะครับ เรามาเตรียมให้เราเตรียม Table ของเราต่างๆไว้ให้เสร็จนะครับ เตรียม Table ของเราต่างๆไว้ให้เสร็จ อย่างที่ 2 ก็คือเรามาค้นหาใน Google Sheet คำนี้ครับเนี่ยครับ JSON to Google Sheet Apps Script นะครับ มีอันนี้ผมไม่ได้ทำสคริปต์เองนะครับ ผมให้เครดิต กับคนที่เขาทำไว้นะครับ จริงๆคนนี้ก็ไม่ได้ทำนะครับแอปนี้ก็ไม่ได้ทำที่ทำจริงๆอยู่ที่ GitHub นะครับ เดี๋ยวจะลิงก์พาเราลิงก์ไปที่ GitHub เดี๋ยวผมเข้าให้ดูนะครับกดเข้าไป พอเราค้นแล้ว นะครับ เลื่อนลงมา ตรงนี้นะครับ กดเข้ามานะครับ Apps Script นี้นะครับ ให้เราก๊อปนะครับ Copy ไปวางใน Google Sheet อ่ะผมก๊อปเลยครับ เอาตามนี้นะครับ กดรอแล้วก็กด Ctrl A นะครับ เพื่อจะเอาข้อมูล Apps Script นี้ Copy นะครับ จากนั้นผมไปที่ Apps Script นะครับ Apps Script ของ Google นะ จากนั้นก็ Ctrl V ครับ ตั้งลงไป แล้วก็ตั้งชื่อ ผมตั้งเป็น Airtable เนาะ เปลี่ยนชื่อจากนั้นผมก็ save นะครับ save มาดูวิธีการใช้งานนะครับ ทีนี้วิธีการใช้งานเขาให้ใช้งานยังไงนะครับ เขามีเขียนไว้ไหมในนี้ นะครับ วิธีการใช้งาน ให้เราพิมพ์คำนี้นะครับ ImportJSON ในการใช้งานผมขอปิด Apps Script ไปก่อนนะครับยกตัวอย่างว่าเราจะใช้งานเนี่ยพิมพ์เท่ากับนะครับ แล้วก็ ImportJSON พิมพ์อย่างนี้นะครับ แล้วข้อมูลเขาจะมาเอง จริงๆอ่ะตอนที่เรายังไม่ใส่ Apps Script เนี่ย เมนู ImportJSON นี่จะไม่มีนะครับไอ้สคริปต์formula ของ ImportJSON เนี่ยจะไม่มีนะครับ เพราะนั้นเราเวลาเราวาง Apps Script ไปแล้วเราจะมี ImportJSON จากนั้นก็เอา URL ของ API มาวาง API อันนี้ในฝั่งของเตรียมในฝั่งของ Google Sheet เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเรามาดูในการเตรียมการในฝั่งของ Airtable นะครับ ในฝั่ง Airtable เนี่ยเราต้องไป ทำเป็น endpoint API นะครับ endpoint API ออกมา หลักการเข้ามาที่ help นะครับ ใน help ครับมาที่ help ตัวที่นี่เป็นการจะ มาที่ help ปุ๊บนะครับ จากนั้นเราเลือกลงมาล่างสุดนะครับ ตัวล่างสุดที่เขียนว่า API documentation นะครับ เวลาที่เราจะเชื่อม API นะครับ เขาจะบอกเราว่าอย่างนี้ authent การ authent เข้ามาหา Airtable เนี่ยเขาบอกว่าให้ใช้ URL นี้นะครับ แล้วก็ชื่อ เขาเรียกว่า ID base นะครับ แล้วก็ table พร้อมด้วย API นะครับเรามาทำดู ทำดูนะครับเดี๋ยว สร้างใหม่แล้วกัน มา อันนี้พอเราเข้ามาเนี่ยในส่วนของ Authent ในส่วนของ Authent นะครับ เราก็จะมีเขาก็จะมี example ให้เราดูว่าถ้าคุณจะเข้าเชื่อม API นะครับ คุณก็เข้ามาในตรงนี้ตรงนี้เขาก็บอกวิธีการนะครับ วิธีการอันนี้เป็น endpoint ที่เป็นID base ตัวนี้แล้วนะครับ ID base ที่ผมจะดึงแล้ว ถ้าเรากด API documentation มานะครับ ID base แล้วก็ ชื่อ table นะครับ ชื่อ table เราก็มาลองดู เรา ID base แล้วเราได้ชื่อ table แล้วนะครับ พอเราได้ชื่อ table เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมา ใส่ API key ของตัว account ของเรานะครับ เราต้องใส่เครื่องหมาย คำถาม API underscore นะครับ key เท่ากับนะครับเท่ากับเราจะไปหา API key ของเราได้ที่ไหนนะครับเอากลับมาที่ Airtable นะครับ มาที่ account ของเรานะครับ เมนูทางขวามือบนนะครับ จากนั้นก็ไปที่ account นะครับ ไปที่ account เนี่ย เราก็กดมาที่ go to develop hub ตรงนี้นะครับ ปึ๊บนะครับ จริงๆเราสามารถสร้างโทเค็นขึ้นมาเป็น API token ที่ระบุว่า table ไหน API เนี้ยเข้าเชื่อมต่อเข้ามาถึง table ไหนได้บ้าง เข้ามาถึง field ไหนได้บ้าง เราสามารถระบุตรงนี้ได้เลย ถ้าเรามีหลาย ๆ table เพื่อที่จะสร้าง API key ที่แยกกันไป กด create token API key ตัวนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็หรือไม่ถ้านั้นก็เลือก API key ที่เป็น API ของตัว Account เราเลย ถ้าเป็น API ตัวนี้นะครับ เขาจะสามารถเข้ามาถึงข้อมูลทุกอย่างใน base ของใน Account ของเรานะครับ ผม Copy นี้แล้วกันอันนี้เป็น Account ไม่ใช่ Account เสียเงินเนาะทดสอบให้ดู จากนั้น API key เท่ากับ นี้เราใส่ API key ไป จากนั้นทีนี้เราจะดูข้อมูลแบบไหน เราจะดูข้อมูลที่เป็นแบบ list ใช่ไหมครับ โอ้ยโทษทีโทษที เราจะดูข้อมูลแบบเป็น list รายการ เรามาหานี่ table เรา daily log เนาะ table daily log จากนั้นเราก็จะมาหาว่าเราจะดูข้อมูลแบบ list ใช่ไหมนี่ครับ แบบเป็น list แบบเป็น list รายการ พอเป็น list รายการเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเงื่อนไขนะครับ ว่าจะเป็นดูกี่ record view อะไรเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะระบุลงไปได้ ถ้าเราไม่ระบุเขาจะดึงมาหมดเลย แม้แต่เป็นคอลัมน์เป็นอะไรก็จะดึงมาให้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระบุอ่ะอันนี้มาดูต่อนะครับ ผมได้ key มาละทีนี้พอผมได้ key มาแล้วเนี่ย เราต้องระบุว่าเราจะให้ดูวิวไหนนะครับอ่ะตรงนี้ผมมาดูว่าผมใช้วิวที่ว่า to g sheet นะครับ ผมดึงให้ดูวิวให้ใช้วิวนี้อะไรประมาณนี้นะครับแต่จริงๆ เวลาเราดึงไปเขาไปหมดนะครับ ถ้าเราไม่ระบุคอลัมน์ให้เขาไม่ระบุ field ว่า field ไหนที่จะให้ไปไม่ให้ไป อันนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอ่ะทีนี้มาดูว่าต่อไปผมจะทำยังไงต่ออ่ะผมก็กำหนดวิวนะครับ view เท่ากับเนี่ยครับ view ก็คือตัวนี้จะเป็นตัว and นะครับในการเชื่อมเห็นไหมครับใช้ and เชื่อมมากำหนด view เอาอีกครับผมเอา view เท่ากับ g sheet นี้นะครับ copy มาเนาะ view เนี่ยเท่ากับ g sheet อันนี้ผมได้ละ ผมลองดึงเลยครับ ลองดึงให้ดูนะครับ ข้อมูลจะออกเป็น JSON ละทีนี้ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดปึ๊บ เห็นไหมครับ นี่คือข้อมูลออกเป็น JSON แล้ว เราเอาไปทำงานต่อได้เลย เป็น endpoint API ที่เราสามารถไปใช้งานต่อในระบบในแบบเป็นข้อมูล JSON ไปแล้ว ผมลองเอาไปใส่ Google Sheet ดูนะครับ อันนี้จะมาทุก field นะครับ มาทุก field ข้อมูลจะมาทุก field เรายังไม่ได้ระบุว่าจะเอา field ไหนมาไม่ field ไหนมา ผมเอาแบบนี้ก่อนนะครับ ImportJSON นะครับ ImportJSON แล้วก็ใส่ให้ดูเผื่อว่าท่านไหน แล้วก็ ฟันหนูแล้วก็ URL endpoint URL เมื่อกี้นะครับแล้วก็นี่ แล้วก็ตรงนี้นะครับกด enter ครับ ข้อมูลเยอะเห็นไหมครับข้อมูลก็จะมา เต็มเลยครับเห็นไหมมีอะไรที่เรา เนี่ยข้อมูลมาเต็มมาอะไรเลยอ่ะทีนี้มีอันอย่างหนึ่งที่จะแนะนำให้รู้นะครับก็คือ ถ้าเรา import ข้อมูลมาจาก Airtable โดยใช้ ImportJSON เนี่ยตัวไหนที่เป็นตัวเลขอย่างนี้นะครับ เขาจะเป็นตัวหนังสือนะครับเพราะว่า JSON คือ string เพราะฉะนั้นการที่เราจะเอาข้อมูลตัวเลขนี้ไปใช้งานต่อเราต้องแปลง คอลัมน์นี้ให้เป็น ตัวเลขก่อน นะครับโดยการยกตัวอย่างว่าผมจะแปลงเนี่ยอย่างเนี้ย ผมจะแปลงคอลัมน์ AL แล้วกันไม่ใช่ AL AJ นะครับคอลัมน์ AJ คอลัมน์ AJ มันก็ AJ AJ นำ เพราะนั้นเราก็ต้องมาทำเท่ากับ Shift Control Enter ARRAYFORMULA Shift Control Enter ได้ไหม เนี่ย ARRAYFORMULA นะครับ ผมก็ if ก่อน if a j aj 1ถึง aj 2 aj 2เป็นตัวอย่างนะครับ aj 2ถึง aj เท่ากับว่าง ก็ต้องว่างไว้ก่อนถ้าไม่ว่างเราจะใช้คำสั่ง value คำสั่ง value ครอบ aj 2 colon aj อย่างนี้นะครับ นะตัวนี้ก็จะสามารถนำไปบวกลบคูณหารได้สังเกตนะครับถ้าเขาเป็นตัวเลขเขาจะมาอยู่ทางซ้ายมาชิดทางซ้ายมือเราแต่ถ้าเป็นตัวหนังสือแต่ถ้าเป็นตัวเลขเขาจะมาทางนี้ก็จะสามารถไปบวกลบคูณหารได้อันนี้แนะนำให้ฟังก่อนอ่ะทีนี้เอาใหม่ กลับมาทางนี้ทาง Airtable ก่อนเพราะเมื่อกี้คือการดึงข้อมูลมาทั้งหมดมันเลยทำให้ บางทีเราอาจจะไม่อยากใช้ทั้งหมดก็ได้นะอาจจะใช้เป็นบางคอลัมน์เราก็สามารถที่จะระบุเฉพาะคอลัมน์ได้นะครับเราจะเอาคอลัมน์ไหนมาหรือเอา field ไหนมาทีนี้เรากลับมาที่ API Data เราใหม่นะ API ตัวที่โอ้ย ทีนี้เรามาดู field นะครับ field ต่างๆสมมุติว่ายกตัวอย่างว่าผมต้องการเอาแค่ บาง field มาช้ามาอย่างเงี้ยเนี่ย field วิธีการก็คือเราต้องระบุต่อว่าจะเอา field ไหนมาผม field ID ไม่เอา field date เอา field date แล้วกัน นะผมจะเอา field date มาให้ดูนะครับ นี่นะครับ Copy ผมก็มาใส่ข้อมูลต่อเพิ่มนะครับมาต่อเพิ่มตรงนี้เลย นะครับผมก็บอกว่า Field การเอา field มาต้องเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับ ข้อมูลเขาให้ไปทำอย่างนี้เขาจะมีวิธีบอกเรานะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู เนี่ยผมเอา field นี้มา Field เท่ากับนะเราก็จะ field เท่ากับ field ID ของ field นะครับเราต้องเอา ID field มานี่ ID field เห็นไหมครับ Copy ผมก็วาง แล้วก็เอาอีกสัก field หนึ่งสอง field แล้วกัน field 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 อาการเสียและปัญหา อันนี้แล้วกันผมก็เอานี้มา Copy นะครับใส่อีกอันนึงนะครับ ใส่อีกอันนึง เปอร์เซ็นต์ 5b เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ 5b เปอร์เซ็นต์ 5d แล้วก็วางนะครับ เท่ากับ ผมได้2 field ผมลองเอา2 field นี้ไปใช้งานดูนะครับ Copy ก่อนนะครับ โหลดก่อนเลยครับวางโหลดเลยวางโหลดไปก่อนเพื่อเช็คนะครับ ข้อมูลมาแค่นี้เพราะว่าผมเลือก2 field แต่มันจะมี field ID field อะไรมาด้วย 2-3 field นะครับตามหลักการของ Google ตามหลักการของ JSON API เท่ามาใหม่ครับเท่ากับ ImportJSON นะครับ จากนั้นก็ ใส่ endpoint URL API endpoint ดูนะครับ ยังไงไหมครับข้อมูลเราก็มาจาก field ที่เราระบุ2 field นี้เข้ามาแน่นอนเพราะมันเป็นข้อมูล field QA field B เนี่ยยังไงก็มาครับส่วน2 field ที่เหลือเราก็ต้องมาเลือกเอาครับจะเอา field ไหนมาบ้างอะไรเห็นไหมครับ อาการเสียกับนี้นะครับ ก็จะอันนี้คือการดึงข้อมูลเป็นการลิงก์มาดูนะครับลิงก์มาดูแต่จริงๆถ้าเราไม่จำเป็นต้องเอามาใช้ก็คือทำ share field view ไปก็ได้นะครับยุ่งยากอย่างแชร์ให้คนเห็นเนี่ยครับ แชร์แล้วก็ share view ออกไปก็จบละนะครับ share view ออกไปให้คนเห็น ก็ได้เห็นละ ประมาณนี้นะครับถ้าอันนี้อีกวิธีหนึ่งนะครับแต่แก้ไขไม่ได้เหมือนกันแต่ก๊อปหรือดาวน์โหลดก็ได้เหมือนกันอันนี้ก็แต่ถ้าเราจะไป embed นะครับผมแนะนำทิปอย่างหนึ่งถ้าสมมติหน้านี้จะไป embed ในเว็บอย่างเอาไป embed ในซอฟต์แวร์ในอะไรนะครับผมจะแนะนำอย่างหนึ่งว่า ถ้าเราจะไป embed ใน Softr เนี่ย ผมให้ดูนะว่าเราต้องทำยังไง เพิ่มเติมให้ละกันนะครับ ถือว่าเป็นembed view พอเราเลือก embed เนี่ย ดูโค้ดของเขานะครับ ผมให้ดูโค้ด embed เนี่ย ถ้าเราจะเอาไปฝังนะครับ ไปฝังเนี่ยเราต้องตัดโค้ดบางอย่างออกนะครับ ไม่งั้นมันจะติดสิทธิ์ในการที่จะเข้าถึงวิวนี้นะครับเราต้องตัดตัวนี้ออกนะครับ เนี่ยครับ ตัด ID ทิ้งเลย ID ของเขาเรียกว่า ID ของ base นะครับ ตัดตัวนี้ออกไปแล้วก็เอาจะไปฝังได้เนี่ย อย่างเงี้ยจะไม่ติดสิทธิ์ อันนี้แนะนำนะครับ แนะนำสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ สวัสดีครับ